สวัสดีค่ะ หมอออมนะคะ นี่ค่ะ และแล้วเราก็ได้รับรางวัลนะคะ Top Spender นอกจากจะได้รับรางวัลการฉีดยอดเยอะนะคะสำหรับตัวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วยังได้รับรางวัลสำหรับ เค โอ แอล Key of Leader ของตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มตระกูลกระตุ้นคอลลาเจน ซึ่งก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณทางบริษัทที่ให้หมอค่ะได้เป็น Key of Leader เป็นแพทย์ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของบริษัทนะคะทำให้มีการสอนแล้วก็มีการ training สำหรับกลุ่มตระกูลกระตุ้นคอลลาเจนค่ะทำให้คุณหมอหลายๆคนนะคะ ได้เทคนิคใหม่ๆกันไป ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลำดับต่อไปครับยินดีด้วยกับตรีสุรางค์ คลินิกครับเรียนเชิญครับ
The Winner of Skin Rejuvenation ค่ะ นวัตกรรมงานผิวอันดับที่ หนึ่ง จากเกาหลีค่ะ การันตีด้วยรางวัลจาก Korean Customer Award สอง ปีซ้อนทั้งปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม กลุ่มช่วยฟื้นฟู เพิ่มความอ่อนเยาว์ให้ใบหน้า เติมเต็มริ้วรอยและลดเลือนแผลเป็นค่ะ ชนะทุกปัญหาผิวด้วย JUVELOOK LENISNA และ LENISNA ได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรนะคะ โดยปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับระดับสากลมากกว่า สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก ฝาก LENISNA และ JUVELOOK ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ